วิไล เพชรแก้ว ครูหอพักหญิงโรงเรียนมัธยมยานากาวาค่ะ วันนี้ดิฉันมาแนะนำหอพักหญิงให้รู้จักกันนะคะ นี่นะคะเป็นหอพักหญิงของเราค่ะ มีทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 3 จะเป็นห้องนอนของนักเรียนค่ะ ส่วนชั้นที่ 4 จะเป็นดาดฟ้า ซึ่งให้นักเรียนซักผ้าแล้วก็ตากผ้ากันค่ะ เรามาดูกันนะคะ หน้าหอพักหญิง เราจะปลูกพืชสีเขียวๆนี้ไว้เป็นแนวเดียวกันค่ะ ซึ่งพืชชนิดนี้เรียกว่าต้นชะอมนะคะ ต่อไปนะคะ ประตูรั้วของเรานะคะ นักเรียนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดเองนะคะ เพราะว่าครูหอพักจะเป็นคนถือกุญแจไว้คนเดียวค่ะ ซึ่งประตูหอพักนี้จะเปิดตอนเช้า 6:45 น.ค่ะ แล้วก็จะปิดประตูรั้วตอน 1 ทุ่มนะคะ ซึ่งผู้ปกครองสบายใจได้นะคะ ถ้าพาบุตรหลานของท่านมาอยู่ที่หอพักของเรา รับรองนักเรียนปลอดภัยค่ะ ไม่มีใครที่จะออกหนีเที่ยวข้างนอกได้ค่ะ เข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะเป็นเครื่องสแกนลายนิ้วมือค่ะ ซึ่งนักเรียนทุกคนในหอพักจะต้องสแกนลายนิ้วมือทุกครั้งนะคะ ก่อนเข้าหอพัก สแกนกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราเข้ากัน มาเลยค่ะ นะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุด น้ำดื่มของนักเรียนหอพักนะคะ แล้วส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง คุณครูหอพักนะคะ ซึ่งสาเหตุที่คุณครูหอพักอยู่ด้านหน้านี้ก็เพื่อได้ดูแลนักเรียนทั่วถึงค่ะ เวลานักเรียนเข้าออกค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นบอร์ดนี้ไว้สำหรับติดรูปสมาชิกของหอพักนะคะ ซึ่งจะมีรายชื่อนักเรียนแต่ละคนของห้องนะคะ ซึ่งจะเป็น นักก็จะมีกฎกติกาต่างๆ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือเวรประจำวันนะคะ เพราะว่าเราไม่มีแม่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนในหอพักต้องช่วยกันทำความสะอาดทุกวันนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีอีกห้องนึงก็คือห้องสันทนาการของเราค่ะ ไว้สำหรับนักเรียนได้พักผ่อนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าในห้องเรามีอะไรให้นักเรียนกันบ้างค่ะ เชิญค่ะ ห้องนี้นะคะ จะมี จอทีวีนะคะซึ่งจะมีจอทีวีขนาดใหญ่อยู่1จอนะคะแล้วก็มีโต๊ะไว้สำหรับนักเรียนอ่านหนังสือเขียนหนังสือแล้วมีที่รองนั่งให้เรียบร้อยนะคะแอร์ก็มีให้2ตัวค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ เป็นมุมหนังสือที่ไว้สำหรับนักเรียนอ่านเล่นค่ะนักเรียนสามารถหยิบไปอ่านได้แล้วก็ตั้งให้เรียบร้อยด้วยค่ะ อีกมุมนึงก็จะมุมตู้เย็นนะคะนักเรียนสามารถซื้ออาหารต่างๆมาแช่ไว้ในตู้เย็นได้ค่ะ อีกทั้งห้องนี้เราก็ไว้นี้อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือไว้สำหรับนักเรียนประชุมหอพักทุกๆ3ทุ่มนะคะเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละคืนเราประชุมอะไรกันบ้างค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะเช็ครายชื่อนักเรียนทุกคนก่อนนะคะว่ามีนักเรียนครบไหม อย่างที่สองก็คือคุณครูจะแจ้งข่าวสารให้กับนักเรียนทราบค่ะว่าวันนี้มีข่าวสารอะไรที่นักเรียนจะต้องรับทราบกันบ้างอย่างที่สามเราก็จะให้นักเรียน สวดมนต์ก่อนนอนนะคะแล้วก็นั่งสมาธิประมาณ3นาทีค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นของการประชุมหอแต่ละคืนค่ะแล้วห้องนี้นะคะ มีไว้เพื่อเวลา4ทุ่มมาค่ะ4ทุ่มนักเรียนทุกคนจะต้องเข้าห้องนอน ส่วนใครที่ยังไม่เข้าห้องนอนก็คือยังมีการบ้านทำอยู่อะค่ะก็คือเราจะมาทำห้องนี้เหมือนกันไฟตอน4ทุ่มนะคะจะไม่ให้เปิดไฟเพราะว่าคนที่นอน เขาจะนอนกันค่ะ เชิญค่ะ ห้องนี้ ซึ่งจะมีหมายเลขห้องนอนนะคะ101นี้ แผ่นใสๆนี้ก็คือไว้สำหรับติดชื่อนักเรียนในห้องพัก มีรายชื่อ3คนนะคะที่แผ่นใสๆนี้ค่ะ ซึ่ง 2 1คนแล้วก็ม.3 1คนค่ะทั้งนี้ก็เนื่องจากเราอยากให้รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องค่ะเนื่องจากว่านักเรียนรุ่นน้องยังไม่คุ้นเคยสถานที่แห่งนี้แล้วก็อยากให้รุ่นน้องมีความอบอุ่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปเราไปดูข้างในกันนะคะว่าเรามีอะไรให้เด็กๆกันบ้างในห้องนอนค่ะ นี่ห้องนอนของ เราจะเห็นเตียงนอนจะมีอยู่2ชุดค่ะชุดละ2ชั้นซึ่งนักเรียนจะอยู่กัน3คนค่ะจะมีอยู่1ชั้นที่เหลืออยู่นะคะก็คือไว้สำหรับนักเรียนไว้สิ่งของต่างๆแต่ต้องวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะส่วน ที่นอนหรือว่า ผ้าห่มนะคะว่าเรา มีแบบไหนกันบ้างก็คือตู้เสื้อผ้าจะมีกระจกแล้วก็เครื่อง ก็เหมือนกันหมดเลย3ตู้ค่ะ อีก ก็คือเป็นห้องน้ำ กับห้องส้วมไว้คนละห้องกัน ห้องน้ำค่ะก็จะมีฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแล้วนักเรียนไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าตอนเช้าจะอาบน้ำแล้ว
ซึ่งห้องอาบน้ำกับห้องส้วมเราจะแยกออกจากกันค่ะ เพราะนักเรียนจะอยู่กัน3คน คนหนึ่งอาบน้ำ คนหนึ่งจะเข้าห้องส้วมก็ทำได้ อันนี้ก็คือเป็นอ่างล้างหน้านะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านนอกค่ะ แล้วอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นห้องส้วมนะคะ ห้องส้วมจะอยู่ด้านนอกนี้นะคะ
นี่ก็คือ ห้องทุกห้องจะเหมือนห้องนี้กันหมดเลยค่ะ รูปแบบ การเก็บเป็นเวลานะคะโทรศัพท์เราจะให้1ทุ่มแล้วจะคืน3ทุ่มค่ะส่วนโน้ตบุ๊กเราจะให้คืน4ทุ่มนะคะต่อไปเราไปบูมดูอีกมุมหนึ่งของหอพักนะคะว่าเป็นมุมอะไรเชิญค่ะ ซักค่ะซึ่งนักเรียนของหอพักจะส่งผ้าซักทุกเช้าเวลา 6:45 ของวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะคะซึ่งการส่งผ้าซักของนักเรียนนักเรียนจะต้องเขียนวันเดือนปีนะคะที่ส่งซักแล้วก็ ผ้าที่จะส่งซักต้องวางไว้ด้านล่างโต๊ะ เรียนหรือว่ากระเป๋าเสื้อเราต้องเอาออกให้หมดก่อนนะคะ โอเค นะคะยังมี Wi-Fi ให้นักเรียนด้วยนะคะ เราจะไปดูบนดาดฟ้าของหอพักหญิงนะคะว่าเรามีอะไรให้เด็กๆกันค่ะเชิญ นี่เป็นดาดฟ้าของหอพักหญิงนะคะซึ่งมีบริเวณที่กว้างมากค่ะ เรามาดูมุมนี้นะคะของหอพัก อันนี้ก็เป็นมุมเครื่องซักผ้านะคะเครื่องซักผ้าของเราจะเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติไว้หยอดเหรียญ10นะคะซึ่งแต่ละครั้งเราต้องใช้เหรียญ10นี้ก็คือเป็นราวตากผ้าของนักเรียนนะคะ นะคะ มาบนดาดฟ้าก็คือถ้าอยากจะเข้าห้องส้วมก็เข้าได้นะคะ ถ้าเราอยู่บนดาดฟ้านะคะมองลงไปด้านล่างค่ะทิศตะวันออกของหอพักนะคะเราจะมองเห็น สวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่ง มีความเขียวชอุ่มตลอดทั้งวันเลยค่ะ ทำให้บรรยากาศร่มรื่นนะคะแล้วก็นักเรียนสามารถเข้ามานั่งได้พักผ่อนได้ค่ะ ส่วนติดกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็จะเป็นสนามกีฬาของนักเรียนค่ะนักเรียนสามารถมาเล่นกีฬาต่างๆได้ในตอนเย็นค่ะ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ไปสุดๆนะคะ มองเห็นเขามหาชัยนะคะอยู่ อันนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือเขามหาชัยนะคะ ค่ะบริเวณรอบๆบนดาดฟ้าของหอพักหญิงนะคะถ้าเรามองไปรอบๆบนดาดฟ้าเราจะมองเห็นไม้ที่เขียวชอุ่มตลอด เลยค่ะ นักเรียนนะคะนักเรียนของหอพักชอบขึ้นมา ค่ะ ดิฉันในฐานะคุณครูหอพักเปรียบเสมือนผู้ปกครองคนที่สองของนักเรียนซึ่งจะดูแลนักเรียนตลอด 24 ชั่วโมงนักเรียนคนใดที่มีปัญหาหรือว่าอยากปรึกษาปัญหาต่างๆคุณครูยินดีและ ต้อนรับอย่างยิ่งนะคะที่จะให้คำปรึกษาต่างๆกับนักเรียนได้ทุกๆสถานการณ์ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันและในนามโรงเรียนมัธยมยานากาวาทุกคนนะคะขอต้อนรับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนเข้าสู่รั้วโรงเรียนมัธยมยานากาวาค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่